Theory test UK for Thai วันนี้เอาหัวข้อของคำว่า blind spot เคยได้ยินแน่นอนนะคะสำหรับคนใช้รถใช้ถนน blind spot นะคะคือจุดบอดบนท้องถนน มันจะมีอยู่จุดหนึ่งที่รถทั้งคันหายไปเลยนะคะ คือจะไม่เห็น ไม่สามารถเห็น จริงๆก็คือเป็นเรื่องของดวงตาของมนุษย์อะค่ะ มันจะมี เพราะว่าเราเรามองย้อนไปข้างหลังอย่างเงี้ยค่ะ มันเวลาที่เราเหลือบตาไปเนี่ย มันจะมีอยู่ค่ะ จุดบอดเนาะ ทั้งนี้ทั้งนั้นคำว่าจุดบอด ไม่ได้ใช้เฉพาะรถนะคะ ไม่ว่าจะเป็นมอเตอร์ไซค์จักรยาน หรือคนเดินถนนนะคะ เพราะฉะนั้นเลยเป็นอีกสาเหตุหนึ่งที่ทำไมถึงเป็น major นะคะ ในการที่จะออกตัวทุกครั้ง ก็คือต้องเอี้ยวตัวหันกลับไปเพื่อที่จะดูทั้งซ้ายทั้งขวา หันคอไปที่ไหล่ แล้วก็เอี้ยวตัวเพื่อจะไปมองนะคะ ก่อนออกตัวทุกครั้งก็ต้องดูจุดบอดนะคะ อันนี้ก็จะเป็นเรื่องของ manual นะคะ ก็คือจำเป็นมากๆเลย ส่วนจุดบอดบนท้องถนนนะคะ ไม่สามารถมองเห็นได้เนาะ ในกระจกเนี้ยไม่เห็นเลย เลยต้องเอี้ยวตัวหัน หันคอค่ะ ไปที่ไหล่แล้วก็มองนะคะว่ามีรถอยู่หรือเปล่า ก่อนที่เราจะเอ่อเหมือนเปลี่ยนเลนไปทางขวานะคะ มันจะมีออกข้อสอบนะคะ blind blind spot นะคะ ก็เอ่อเวลาที่เราจะออกตัวทุกครั้งน่ะ ต้องดูเพราะว่าบางทีมันมีมอเตอร์ไซค์แซงขวามา เลยจำเป็นมากๆจริงๆนะคะ จุดแบบนี้ค่ะ เห็นไหมคะว่าไอ้ตรงที่เป็นเงาเงาสีดำทึบๆเนี่ย คือจุดบอดและมองไม่เห็นนะคะเนาะ รถทั้งคันหายไปได้เลย ทั้งซ้ายทั้งขวาเหมือนกันนะคะ เลยต้องก่อนจะเปลี่ยนเลน ถ้าถ้าเราวิ่งอยู่บนถนนก็ต้องเอี้ยวตัวไปดูจุดบอดทุกครั้งนะคะ ส่วนในข้อสอบนะ ก็จะมีเอ่อส่วนใหญ่ก็จะเกี่ยวกับการที่จะเลี้ยวขวาเนี่ย คือต้องดูและต้องมองหาจุดบอดแล้วนะคะ เพราะปกติก็จะไม่ได้แซงซ้ายอยู่แล้วถูกไหมคะ แต่ในในรูปก็คือให้ดูเนาะว่ามันมันมีทั้งซ้ายทั้งขวานั่นแหละค่ะ มันมีอยู่จุดหนึ่งจริงๆที่ไม่สามารถมองเห็นในกระจกนะคะ Check the blind spot before moving off.
ทุกครั้ง อันนี้เวลาที่เราสอบขับรถเนี่ยจำเป็นมากๆเลย ต้องเอี้ยวตัวไปทั้งซ้ายทั้งขวานะคะ หันไปดูข้างหลัง ให้แน่ใจก่อนออกตัวทุกครั้งด้วยว่า blind spot เนี่ยไม่มีมอเตอร์ไซค์หรือว่าไม่มีคนเดินถนน อ่า บางทีอาจจะเดินแล้ว แล้วมาใกล้แบบเนี้ย ถ้าเราออกตัวแล้วเราไปโดนเขาเนี่ย สอบขับรถนี่คือสอบตกแน่นอนนะคะ ถ้าเกี่ยวกับ major แบบนี้นะคะเนาะ เอามาฝากกันนะคะ เป็นกำลังใจให้คนเตรียมตัวสอบทุกคนนะคะ แล้วพบกันใหม่ สวัสดีค่ะ